วันนี้มีคนโสดไหมฮะคนโสดคนโสดเตรียมตัว เย้
สวัสดีครับ พวกเรา Status Single
Come on
นึกถึงป๊อปนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงคำว่ากว้างขวางครับ
ใช่ครับผมนึกถึงดนตรีที่
เปิดกว้างทุกๆแนวครับ แล้วก็
ใช่ครับผม
มีทั่วถึง
ไปที่ไหนก็ได้ดูนะป๊อปใช่ครับ
ใช่
ปักใบแขวนบอกว่าแฟนฉันไม่มี เธอมีใคร
ก็ฝากช่องป๊อปไว้ด้วยนะครับ ก็เวลาไปเล่นต่างจังหวัดทุกที่เลย เราได้ดูทุกที่เลยนะฮะ ก็ดีใจมากๆที่กลับมานะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะ ช่องป๊อปครับผม
ว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร เป็นคนมีความรักแต่ไม่เคยได้ใช้ จะมีใครบ้างไหมช่วยมาเมตตาฉันที